ธุรกิจร้านแฟรนไชส์ร้านสะดวกซักที่กำลังเป็น ที่นิยมไปห้างสรรพสินค้าแม่งก็ยังมีไปหน้าปากซอยแม่งก็ยังมี กลายเป็นว่าต้นปีนี้เดือนมกราครับมีร้านสะดวกซักรายใหญ่เจ้าหนึ่งพูดชื่อร้านเลยร้าน WASHCOIN ชิ่งปิดกิจการก่อนในฐานะคนทำธุรกิจในฐานะนักลงทุนเมื่อซื้อแฟรนไชส์มาแล้วเจ้าของปิดกิจการชิ่งหนีแบบนี้เราทำอะไรได้บ้างและคำแนะนำ ที่ดีที่สุดเวลาจะไปทำสัญญาแฟรนไชส์กับใครคืออะไรต้องบอกก่อนนะแต่ละปีมีคนปรึกษาทนายคู่ใจเนี่ยเยอะมากๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรมาพูดคุยกันหน่อยครับเกี่ยวกับกรณีของร้านสะดวกซื้อ WASHCOIN ชิ่งปิดกิจการสร้างความเสียหายหลักร้อยล้านกับแฟรนไชส์80 กว่าสาขา WASHCOIN ชิ่งปิดกิจการกระทันหันจากกรณีที่ผู้ประกอบธุรกิจร้านสะดวกซักได้แจ้งผู้ทำธุรกิจแฟรนไชส์เกือบร้อยรายว่าบริษัทจะหยุดดำเนินกิจการและให้บริการระบบ WASHCOIN เริ่มที่บำรุงระบบแก้ไขตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 คือต้นเดือนมกราประมาณวันที่ 5 มกราปีนี้นะมีการส่งกันในไลน์กลุ่มของคนที่เขาซื้อกิจการกับทาง WASHCOIN คือ WASHCOIN เนี่ยเป็นร้านสะดวกซักคุณนึกภาพนะว่าร้านสะดวกซักที่เราเห็นตามแยกตามห้างเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราหยอดเหรียญใช่ไหม WASHCOIN เนี่ยคือการใช้เหรียญดิจิตอลในการซื้อคือลูกค้าเนี่ยจะต้องไปซื้อเหรียญในเว็บไซต์ของเขาแล้วเอาเหรียญตัวเนี้ยมาใช้ในตู้คือเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดเลยแต่ต่อมาปรากฏว่าเขาจะยุติการให้บริการแต่เงินลูกค้ายังอยู่ในระบบอีกนะเงินลูกค้ายังอยู่ในระบบแล้วผู้ค้าที่เป็นร้านสะดวกซักเนี่ยก็ยังเปิดกิจการคือการลงทุนเนี่ยบางรายบอกว่าลงทุนขั้นต่ำ 800,000 บาทถามว่า 800,000 บาทเยอะไหมอ๋อเยอะครับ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 แต่ต่อมาเนี่ยมันมีบางคนเพิ่งทำสัญญาแฟรนไชส์เพิ่งจ่ายตังไป 800,000 เมื่อประมาณปลายธันวาประมาณ 20 ธันวานะจากข้อมูลแล้วปรากฏ 5 มกราเขาปิดเขาไม่ทำต่อแล้วแล้วแบบนี้เราจะทำอะไรได้บ้างคือต้องเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะแต่ละปีเนี่ยมีคนเอาปัญหาเรื่องธุรกิจแฟรนไชส์มาปรึกษาผมเยอะมากพูดชื่อไม่ได้แต่มีตั้งแต่ร้าน 20 บาทร้านชาร้านขนส่งชื่อดังไอ้ก่อนที่มันจะมีปัญหากันผมรู้แล้วแหละก่อนจะมีปัญหากันทีนี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักลงทุนเนี่ยนะครับเวลาไปทำสัญญาหรือว่าไปทำธุรกิจพวกนี้บางครั้งอาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนหน้าใหม่เป็นเจนรุ่น2แล้วคือรุ่นพ่อแม่เนี่ยมีฐานะรุ่นลูกเนี่ยต้องเอามาต่อยอดในการเอามาต่อยอดเนี่ยบางทีมันต้องมีประสบการณ์ในการชั้นเชิงทางธุรกิจถ้าแฟรนไชส์มันเป็นทางออกที่ดีจริงๆเนี่ยมันคงไม่มีคนโดนตุ๋นและมันมีคนโดนตุ๋นจากการซื้อแฟรนไชส์ทุกปีจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเองผมไม่รู้ผมจะเริ่มเล่าจากตรงไหนดีแต่ผมเล่าจากประสบการณ์การที่เราได้ไปคลุกคลีเราได้ไปนั่งคุยกับคนที่เขาโดนตุ๋นมากันแล้วกันคือแฟรนไชส์เนี่ยบางเจ้าเนี่ยอ้างว่าทำธุรกิจอ้างว่าประสบความสำเร็จที่ต่างประเทศหรือเฉพาะชาวจีนมาเลเซียและก็มาต่อยอดทำที่เมืองไทยโดยบอกว่า ลงทุน 500,000 ลงทุน 600,000 ลงทุนล้านหนึ่งลงทุน 200,000 จะมีผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนเซเว่นนะเอาตังค์มาลงแล้วมันก็มีกำไรกลับมามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นทีนี้ในการลงทุนทางธุรกิจแฟรนไชส์เราต้องเข้าใจก่อนว่า 1 เมืองไทยอ่ะมันไม่ได้มีกฎหมายควบคุมมันไม่ได้มีกฎหมายวางกรอบคือมันกระทรวงพาณิชย์พยายามจะออกกฎหมายเกี่ยวกับพรบแฟรนไชส์แต่มันยังไม่ผ่านมันยังไม่ได้บังคับใช้ตอนนี้แฟรนไชส์มันเป็นธุรกิจสัญญากับสัญญาอย่างเดียวคำว่าสัญญากับสัญญาอย่างเดียวหมายถึงว่าเป็นสัญญาเอกชนเหมือนสัญญาเช่าบ้านเงี้ยเราอยากใช้แฟรนไชส์เขาเราก็ไปเช่าเขาอยู่สัญญาก็จะบอกว่าคุณต้องทำภายระยะเวลา1ปีห้ามหยุดถ้าหยุดจะมีค่าปรับถ้าหยุดจะมีค่าปรับโดยการหยุดตรงนี้อาจจะมีเหตุผลแตกต่างกันออกไปนะแต่สุดท้ายคือห้ามหยุดและต้องจ่ายค่าตอบแทน1 2 3 4โดยที่บริษัทแม่อาจจะไม่จ่ายมาเลยก็ได้นะ ผมเจอบ่อย มาเข้าประเด็นคำถามกันดีกว่าเมื่อเจ้าของกิจการชิ่งปิดกิจการแบบนี้บรรดาแฟรนไชส์จะได้รับความเป็นธรรมอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับเวลาเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะคุณไปดูสัญญา ไปเปิดสัญญา ดูซิ ไอตอนลงทุนอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ดูมันละเอียด หรืออาจจะแบบ ลดคอร์ส คุณไม่ได้เอามาให้นักกฎหมายไม่ได้เอามาให้ทางทนายเขาดูว่าเฮ้ยคุณจะมีปัญหาอะไรในอนาคตหรือเปล่ากับไอ้สัญญาธุรกิจตัวนี้ ถ้าคนที่เขาทำละเอียดอ่อนเขาจะเห็นว่าเฮ้ย มันมีเงื่อนไขเรื่องผลตอบแทนถ้ามันไม่จ่าย แล้วถ้าเกิดเราปิด อันนี้ซึ่งเป็นสาระสำคัญนะ คือการทำธุรกิจทุกตัวนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมันต้องมีกำไรใช่ไหมถ้าวันหนึ่งเนี่ยเรามีแต่จ่ายกับจ่ายไม่มีกำไรกลับมาและห้ามปิดด้วย ถ้าปิดโดนฟ้อง คุณว่าสัญญาตัวนี้เป็นธรรมไหมไม่เป็นธรรมแล้วคุณเซ็นทำไมก็ฉันไม่รู้เนี่ยตอนนั้นฉันอยากได้นี่คือ บรรดาคนที่มีเงินเหลือทั้งหลายแหล่มักจะตอบผมมานะก็คือตอนนั้นอยากได้ เจอเยอะเอาละ เจ้าของกิจการชิ่งปิดเนี่ยฟ้องร้องอ่ะฟ้องได้อยู่แล้วมาฟ้องตามกฎหมายอยู่แล้วคือสัญญามันบอกว่าต้องจ่ายเราเท่านั้นเท่านี้แล้วปรากฏบริษัทแม่ไม่จ่ายเราก็ฟ้องเป็นคดีส่วนแพ่ง เรียกค่าเสียหายฐานผิดสัญญาแต่คุณลองนึกภาพนะว่ามันเป็นร้อยเจ้าแล้วไปฟ้องกันหมดแล้วบริษัทมันไม่เหลือเงินมันจะไปได้เงินกลับมาได้ยังไงนี่คือปัญหาของแฟรนไชส์แล้วเราเจอบ่อยครับเราเจอแฟรนไชส์ที่แบบว่า ถึงเวลาแล้วเนี่ยเขาไม่จ่ายเงินเขาไม่จ่ายเงินแล้วเราทำอะไรไม่ได้ ไอ้คำว่าทำอะไรไม่ได้เนี่ยหมายความว่ายังไง คือคุณนึกออกไหมว่าเวลาคุณซื้อแฟรนไชส์อ่ะคุณจ่ายค่าแฟรนไชส์ค่าแรกเข้าอ่ะเป็นเงินก้อนไปเลย แต่พอถึงเวลาที่คุณจะต้องเอาเงินเนี่ยพวกนี้มาใช้อ่ะหรือว่าคุณจะให้มีการฟ้องร้องเนี่ยเขาอาจจะเอาไปลงทุนทางด้านอื่นกันหมดแล้วจนกระทั่งเขาไม่เหลือเงินสดไม่เหลือ cash flow ในมือที่จะเอามาจ่ายให้คุณแล้วอ่ะเพราะงั้นเนี่ยคู่สัญญาเนี่ยจะต้องมีความน่าเชื่อถือที่มากพอที่คุณจะตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์กับเขาด้วย บางคนนะขายแฟรนไชส์เยอะๆปุ๊บปิด จะบอกฉ้อโกงไหม ก็ไม่ฉ้อโกงแต่เขาบริหารแล้วเจ๊ง เพราะเขามีแฟรนไชส์เขามีของมีนู่นมีนี่ให้คุณแต่เขาไม่ได้กำไรอย่างที่เขาการันตีไว้แค่นั้นเอง โอ้เทคนิคมีเยอะครับฟังแล้วปวดหัวเนาะ ขอแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ D-Nite นะครับเป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติมีส่วนประกอบของ L-Theanine เข้มข้นออกฤทธิ์คล้ายกัญชงแต่ไม่ใช่สารเสพติดไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนนะครับช่วยในการนอนหลับเหมาะสำหรับวัยทำงานใครที่นอนน้อยนอนไม่พอนอนไม่เต็มอิ่มทานก่อนนอนตื่นมาสดชื่นผ่อนคลายสมองปลอดโปร่งพร้อมไปทำงานถึงจะนอนน้อยแค่4ชั่วโมงก็เหมือนหลับลึกถึง8ชั่วโมงนะครับ หาซื้อได้ตาม 7-Eleven ชั้นนำทั่วประเทศนะครับหรือใครที่สนใจก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปที่ Line @D-Night บอกว่ามาจากทนายคู่ใจจะมีส่วนลดเป็นพิเศษให้นะครับ ถ้าใครอยากให้ทนายรณรงค์ช่วยรีวิวสินค้าก็ทัก inbox มาได้นะตอนนี้ว่างงานมากนะหา inbox รีวิวสินค้านะครับ ก็ ตัวนี้เป็น สมุนไพรนะ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการนอนสำหรับคนทำงานเครียดๆนะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการ คือ บริหารลูกน้องแม่งก็เหี้ยสั่งไปแล้วแม่งก็ไม่เคยได้อย่างที่อยากได้บริหารไปแล้วปวดหัวมากก็ใช้ตัวนี้ช่วยในการพักผ่อนได้นะ แต่ไม่ใช่สารเสพติดนะครับอ่ะมาต่อกัน มีคนถามต่อว่าตามหลักแล้วในการทำสัญญาการเปิดกิจการแฟรนไชส์หากมีการปิดกิจการเจ้าของกิจการจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบใช่หรือไม่ คือ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับเราเช่าตึก เลยหรือบางคนแม่งสร้างตึกให้เลยสร้างอาคารเลยเพื่อทำแฟรนไชส์ของมึงเนี่ยต่อมามึงบอกมึงปิด มึงบอกมึงปิดเพราะเหตุผล1 2 3 4เช่นอย่างแรกเลยที่เจอบ่อยเลยคือขาดสภาพคล่อง แต่มุมหนึ่งนะผมอยากจะบอกธุรกิจที่อะไรวะ ขาดมึงขายแฟรนไชส์แล้วถ้าแฟรนไชส์มึงดีจริงมึงขาดสภาพคล่องเนี่ย โอ้มันต้องคิดแล้วแสดงว่า ผลกำไรอ่ะมันไม่ได้มาจากธุรกิจแต่มันมาจากการขายแฟรนไชส์คือถ้าแฟรนไชส์ไม่มีคนซื้อไอ้ปลายทางไอ้ต้นทางเนี่ยต้นทางไม่มีคนซื้อปลายทาง มันก็ตายโอ้โหมันนี่มัน บางอันมันไม่ต่างจากแชร์ลูกโซ่เลยนะเนี่ยบางอันเนี่ยคือมันต้องหาคนซื้อเรื่อยๆอ่ะถึงจะมีการเอามาจ่ายได้ อ่ะทีนี้ในการรับผิดมันทำได้แค่การฟ้องร้องส่วนแพ่งครับมันฟ้องส่วนคดีอาญาไม่ได้แต่ฟ้องส่วนแพ่งคุณก็ต้องไปจ้างทนายฟ้องร้องกัน แฟรนไชส์มีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักล้าน ถ้าเป็นหลักหลายแสนเนี่ยก็คุ้มค่าในการทนาย ถ้าถามผมนะถ้าถามว่าพี่รณรงค์จะฟ้องผิดสัญญาแฟรนไชส์อ่ะ ผมควรจะต้องเรียกค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ผมจะถามก่อนเลยว่าน้องทำสัญญาเนี่ยซื้อมาราคาเท่าไหร่ถ้าซื้อมาแสนเดียวไม่ค่อยคุ้มค่าทนายในการดำเนินการแต่ถ้าน้องซื้อมาประมาณสัก 300,000 บวก 300,000 บวกนะ ก็ยังก้ำกึ่งว่าจะคุ้มค่าทนายในการดำเนินการไหมแต่ถ้าน้องซื้อมาสัก 500,000 แล้วต้องการเรียกค่าเสียหายประมาณครึ่งล้านอย่างเงี้ยอ๋อน้องงี้น้องฟ้องเลย เพราะว่ามันเยอะมันเยอะมันเยอะ หักกบลบหนี้ค่าดำเนินการค่าทนายความอะไรแล้วเนี่ยมันยัง พอไปได้แต่ถ้ายอดเงินมันน้อยมันไม่คุ้มค่าขึ้นศาล อันนี้คือคำแนะนำของผมนะกฎหมายเกี่ยวกับแฟรนไชส์มีหรือไม่มีแต่ยังไม่ได้ประกาศใช้ตอนนี้เราใช้เรื่องของหลักสัญญาปกติทั่วไป เพราะงั้นเนี่ยเสนอสนองต้องตรงกันเกิดเป็นสัญญาแล้ว คาดว่าในอนาคตจะสามารถมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคในธุรกิจแฟรนไชส์มากน้อยเพียงใดเขากำลังร่างอยู่แต่มันไม่ผ่านมันเป็นของกระทรวงพาณิชย์เขาพยายามจะออกแบบมาอยู่คือตอนนี้ธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เอาโลโก้เขาไปใช้ก็คือเอาเครื่องหมายการค้าเขาไปใช้แล้วก็ทางเจ้าของแฟรนไชส์ก็ทำการตลาดให้ คือมีหน้าที่แค่นั้นเองส่วนลูกค้าจะขายได้มากได้น้อยเนี่ยแล้วแต่เราแต่ถ้าถามผมนะ ธุรกิจแฟรนไชส์ที่แบบทำแล้วมันออกมา work จริงๆเลยอ่ะ คือคุณขายของแล้วมันมีคนซื้อกลับมาเว้ย มันมีเงิน cash flow กลับมาจากลูกค้าโดยตรงซึ่ง ผมเห็นส่วนใหญ่จะเป็นอาหารอะอาหารง่ายอาหารง่ายแต่พอมันเป็นอะไรที่มันเป็นดิจิตอลอะไรแบบเนี้ยคุณต้องดูทำเลคือผมไม่อาจบอกได้หรอกว่าตัวไหนดีไม่ดีอะแต่คุณต้องศึกษาข้อมูลก่อนที่คุณจะตัดสินใจลงทุนยิ่งคุณลงทุนหลักหลายๆแสนเนี่ยคุณต้องคิดให้ดีเลย ทนายรณรงค์มีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ไหม คุณหาข้อมูลก่อนคุณหาข้อมูลก่อนและคุณต้องคิดก่อนว่าถ้ามันจะเจ๊ง มันจะเจ๊งเพราะอะไร หรือถามผมก่อนก็ได้นะเพราะว่าผม ให้คำปรึกษากับเจ้าของกิจการเยอะมากเลย ถามของทนายคู่ใจก็ได้เพราะว่าเราให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายธุรกิจด้วยนะ โทรสนใจก็สอบถามไปที่ 092-453-3393 มีค่าบริการนะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะ สำหรับวันนี้นะครับเล่าให้ฟังง่ายๆเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ แต่โอเคแหละมีอีกอยากหลากหลายมุมอยากจะเล่าอยากจะทำเป็น2 EP ด้วยแต่มันจะยาวไป วันนี้ร้านซักสะดวกร้านสะดวกซักเจ๊งแล้วแฟรนไชส์ล้มแล้ว รู้ไว้ วันหน้าไปลงทุนจะต้องดูอะไรบ้างสอนแล้วนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ